Kapook
กระปุก
.com เว็บแรกที่คุณเลือกนะครับ
.com เว็บแรกที่คุณเลือก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมไวท์ ณวัชร์ พุ่มโพธิงามนะครับ
ค่ะ ฝน ศนันธฉัตรค่ะ
รับบทเป็น
ค่ะรับบทเป็นซังค่ะ
ครับผมรับบทเป็นคิรันนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วคือวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
วันนี้ก็มาโปรโมทครับ ก็ซีรีส์จะ on air ในวันที่ สิบห้า นี้นะครับ
อ่าช่วยเล่า character ให้เพื่อนๆฟังได้แฟนคลับฟังได้
ได้ครับ
ได้ค่ะอ่ะ ค่ะ ก็ของฝนนะคะรับบทเป็นซังค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่คนก็จะติดเรียกว่าซังเล้ง เพราะว่ามันมีที่มาที่ไป ถ้าเกิดคนดู
ใช่
trailer ของเราก็จะเห็นว่า มันเป็นอะไรยังไง
ใช่ครับ
พูดให้อยากไปดูนิดนึงค่ะ แล้วก็เอ่อส่วนพระเอกของเราเนี่ยก็จะคอยเรียกว่าแบบยายตาสละอิ เพราะว่าเราเป็นคนตาโตมากมากเลย
ยิ้มแล้วตาเล็ก
ไม่เหลืออะไรเลยค่ะใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ character ที่เห็นเนี่ยคือเราเนี่ยจะตามจีบคิรันก็คือเราก็แบบอยากอยู่ใกล้ๆเขา คอยโหวตให้เขาได้รับรางวัลเป็น ambassador อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ character เป็นคนโกโก้ซนๆแล้วก็จะมีความจินตนาการมโนถึงเขาสูงมาก เป็นแฟนคลับตัวยงของคิรันเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับคิรันก็จะเป็น หนุ่ม ambassador ที่ ได้รับคะแนนโหวตเยอะที่สุดครับของคณะนิเทศศาสตร์ครับแล้วก็เราจะเป็นผู้ชายที่นิ่งๆเงียบๆมีน้องชายหนึ่งคนเป็นคิริวครับก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นใครก็ใครอยากดูอะไรก็เข้าไปดูกันในวันที่สิบห้านี้นะครับแล้วส่วนคิรันก็จะเป็นหนุ่มที่นิ่งๆครับแล้วก็จะมีสาวสวยอย่างซังมาจีบครับแต่เราก็เหมือนเล่นตัวสักหน่อยแต่ ในใจจริงๆเราแอบชอบเขาเหมือนกันครับ
อย่างเรื่องนี้เอ่อร่วมงานกันเป็นครั้งแรกด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีนะครับรู้สึกดีใจด้วยเพราะเราเป็นนักแสดงหน้าใหม่แล้วเห็นฝนมาตั้งแต่
เฮ้ยเราก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนานไป
เออ ฮอร์โมนก็ เออเราไม่คิดว่าสักวันหนึ่งเราจะได้มาเล่นหนังด้วยกันนะครับ
ค่ะเออถ้าพูดถึงเรื่องแบบความความ โลกกลมอะไรเงี้ยก็จริงๆแบบ มันไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้มาทำงานกับไว้อะไรเงี้ยค่ะคือเรามารู้ว่าแบบอ้าวต้องได้เล่นด้วยกันเหรอคือเหมือนวันเวิร์กช็อปแล้วอะไรเงี้ยวันเปิดตัวแบบเป็นไว้เหรออะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เคยไม่เคยเจอกันข้างนอกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่บังเอิญว่าก็รุ่นรุ่นใกล้ๆกันอะไรเงี้ยค่ะก็คุยกันง่ายคุยกันถูกคอเวลาทำงานก็สนุกสนานค่ะเหมือนได้เพื่อนใหม่
อย่างเข้าฉากกันครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะจำไม่ได้นะว่าฉากแรกคือคือซีนอะไร
ก็ ฉากแรกขอนึกก่อนนะขอนึกก่อนขอนึกก่อน
นึกออกว่า
ที่ที่บ้าน ที่เราขึ้นไปถ่ายข้างบนแหละ
อ๋อ อุ้ยเจอซีนโหดเหมือนกันนะ
บอกบอกไม่ได้บอกไม่ได้ซีนนี้โหดเลยฮะ
ใช่ใช่ก็ซีนแรกก็ dialogue ยาวเลยค่ะก็ตื่นเต้นเพราะว่า เหมือนเวลาเราไปกองเราก็จะไม่ไม่ได้มีเวลาพูดคุยกันก่อนหน้าขนาดนั้นเนี่ยก็
อ่านบทแล้วก็ต้อง ต่อบทกันแล้วก็เข้าซีนเลยเพราะเวลาเขามีจำกัดครับ
ค่ะ ก็ อาจจะ แบบว่ามีมีอุปสรรคเล็กน้อยในวันแรกค่ะแต่หลังจากนั้นอยู่กันอีกเป็นเดือนก็
ใช่ฮะ
happy ค่ะทำงานง่าย
ราบรื่นเลยฮะ
อย่างในตัวอย่าง teaser ที่ออกมาแล้วเห็นแบบฉากแอบกุ๊กกิ๊กกอดกันเยอะเหมือนกันแฟนคลับจะได้เห็นเยอะกว่านี้ไหมคะในเรื่องเต็ม
ก็รับรองครับฟินแน่นอนครับก็ต้องติดตามชมดีกว่าครับบอกเยอะเดี๋ยวรู้
ๆแล้วแอบเขินบ้างไหมคะตอนเข้าฉากตอนถ่ายทำ
<laughs> ก็ ก็มีบ้างนะครับเขิน
ใครเขินใครมากกว่ากัน
ไว้ไว้น่าจะเขินฝนนะฮะ
คือ
เขินไหมเขินไหม
เอ๊ะ ก็ตอน ตอนฉากฉากทั้งหลายที่แบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็มาจากในนิยายเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งแฟนๆก็แบบบอกว่าเฮ้ย ในนิยายฉากแบบใกล้ชิดกันเยอะมากอะไรเงี้ยในซีรีส์ซีรีส์ก็เยอะค่ะก็เยอะใช่ก็สนุกดีแล้วก็ถามว่าเขินไหมจริงๆเวลาทำงานอ่ะแล้วก็
เยอะนะ
ก็เขินนะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดแสดงออกว่ามันเขินอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ตรงกับ character แล้วก็จะเนียนๆว่าแบบ
ใช่ครับ
เอ้ยเราเราเล่นเฉยๆ ถ้าเขินแล้วเดี๋ยวไว้รู้แล้วเดี๋ยวแบบว่าทำงานเอาเขินไปเขินมาแล้วก็งานไม่ถึงไหนอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็เขินค่ะแต่เราก็ต้อง keep cool ไว้เก๊กนิ่ง
Oh my god.
อย่างเรื่องนี้ไว้ต้องเล่นเป็นฝาแฝดแบบ คู่จิ้นในซีรีส์เรื่องที่แล้วด้วยกลัวคนไม่ฟินคู่กับนางเอกไหมแบบไปจับจิ้นคู่กับ
อ๋อ
กัปตันแทน
อ๋อก็ อันนี้ไว้ว่ามัน ก็ต้องมีบ้างนะครับที่แฟนคลับแฟนคลับเราบางคนก็จะเอาภาพลักษณ์เราเก่าๆมาเหมือนมาตัดต่อนู่นนี่นั่นก็เข้าใจครับแต่เรื่องนี้ก็เราเล่นกับฝนเป็นเป็นคู่กันแล้วก็กัปตันก็เป็นน้องก็ ก็ช่วยๆกันด้วยเนาะ <laughs> ก็
และอย่างอย่างในตัวอย่างฝนเองแบบดูเพ้อดูแบบเป็นสาวขี้เพ้ออะไรเงี้ยตอนถ่ายทำมีแอบหลุดฮากันบ้างไหมคะ
ๆค่ะ ถ้าหานะคะคนดูจะหาเรามากกว่าคนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนเล่นเราก็จะ ถ้าเกิดเราคิดว่ามันตลกตอนเล่นน่ะมันจะไม่ตลกมันเวลาเล่น comedy หรืออะไรก็ตามนี่ค่ะเราต้องคิดว่าเอ้ยเราเราเป็นอย่างเงี้ยมันมันเป็นอย่างนี้เฉยๆแล้วคนดูจะขำในความที่มันเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเราเล่นกันเองก็จะมีมีหลุดใส่กันบ้างมากกว่าค่ะถึงจะไม่ใช่ซีนตลกก็จะแบบ
แต่ตอนคิรันก็
หลุดหลุด
ซีนตลกเยอะนะก็มีซีนตลกให้ได้ดูเยอะเยอะพอสมควรครับ
ใช่ ค่ะ
ก็อย่างอยากให้เมาส์ถึงเบื้องหลังการถ่ายทำให้แฟนๆได้ฟังหน่อย
เมาส์อะไรเราอะให้ ให้เมาส์ก่อนได้เลย
เมาส์ฝนเหรอ ก็ ไม่มีอะไรต้องเมาส์เลย perfect ทุกอย่างฮะคือเตรียมพร้อมมาอย่างดีแน่นอนครับ
โอ้โห นี่ยัดใต้โต๊ะมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตอบดีมากเลย
<laughs> ก็ก็จริงไม่เคยเจอใครที่ทำงานแล้ว เก่งเท่านี้มาก่อนครับตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานมานะ
ขอบคุณค่ะ ทำไมใจดีกับเราขนาดนี้ อืมของไว้อะค่ะคือ ไว้ชอบแอบถ่ายรูปหนูตอนหนูหลับอะไรเงี้ย คือแบบว่าถ้าทีมงานถ่ายรูปหนูตอนหนูหลับอยู่ไว้ก็จะมาแบบ โอ้ยไม่หลับไงไว้ก็แบบว่าแบล็คแบล็กเมย์หนูอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนหลับง่ายค่ะคือรถตู้ก็หลับพักกองกินข้าวอิ่มก็หลับยังไม่ถึงซีนก็หลับเหมือนเหมือน
แกล้งเรา
save แบตตัวเองอย่างเงี้ยก็จะมีรูปหลุดตอนหนูหลับเต็มไปหมดเลยอยู่ในกองถ่ายค่ะแล้วก็เราก็เป็นคู่หูตัวกินโชคดีว่าน้ำหนักไม่ขึ้นเล่าเล่าเรื่องตอนอยู่กองแล้วเราแบบกินขนมให้ฟังหน่อย
ก็ ทุกๆเบรกเลยครับก็จะมีแฟนคลับของไว้แล้วก็ฝนก็จะเอาขนมเอาอาหารมาให้กินแล้วก็ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ถ้าเราถ่ายยี่สิบสี่ชั่วโมงก็กินยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยฮะก็
Oh my god.
กินทั้งวันนะครับกินแบ่งกันไปทั้งกองเลยครับกินได้กินทุกคนช่วงนั้นดีนะกินแล้วก็ไม่อ้วนด้วย
อืมอืม
ใช่
ก็สุดท้ายนี้อยากฝากให้แฟนๆติดตามซีรีส์หน่อย
ค่ะก็รอกันมาระยะหนึ่งแล้วค่ะก็หวังว่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะก็เห็นพี่เมย์หนึ่งหนึ่งสองถ้าหนูเรียกชื่อไม่ผิดนะคะเป็น คนเขียนนิยายเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาชอบเหมือนเขาเขียนเองเขาก็ชอบเขาก็อยากอยากเห็นมันออกมาในรูปของซีรีส์ค่ะก็หวังว่า หนึ่งจะทำให้พี่เจ้าของบทเนี่ยประทับใจแล้วก็แฟนๆที่เป็นทั้งแฟนหนังสือแล้วก็แฟน จี เอ็ม เอ็ม อย่างเงี้ยค่ะมีความสุขกับซีรีส์ที่เราทำออกมาค่ะ
ครับผมก็ เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ทุกคนได้ติดตามชมเรื่องนี้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วครับแล้วเราสองคนก็ตั้งใจให้มันออกมาดีที่สุดครับ on air วันแรกวันที่สิบห้า มกราคมนี้ครับก็สองทุ่มที่ช่อง จี เอ็ม ที วี นะครับ ครับผม